สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมจะมาอัดเล่นเกมนี้นะฮะ เกมนี้นะฮะ Escape Papa Pizza แล้วก็อะไรอีกไม่รู้ Scary Obby นะฮะ ไว้ก่อน ถ้าใครออกทางนี้ก็ออกไปนะฮะ แค่ต้องออกไม่ทัน Turn back now หันกลับไปทางนี้ กดให้กดนะฮะ ยินดีต้อนรับสู่ โย รูมของคุณ รูมผมแปลไม่ออกนะฮะ รูมแปลว่าอะไรอะ กลับไปอย่างนี้ เขาอยู่ที่นี่ Doom ahead Doom อยู่ข้างหน้า ฉันสามารถเห็นคุณได้ เราก็วิ่งตามพิซซ่าไปนะฮะ ไม่งั้นเราเดทแน่นอน หมุนตัว360องศาอุ้ย อันนี้นะฮะ โดนได้นะฮะ แต่ข้างล่างนะห้ามโดน ผมจะใช้สูตรผมนะฮะ ผมอาจจะไม่เดินไปอย่างนี้ ผมอาจจะทำอย่างนี้นะฮะ นี่ทำอย่างนี้ แล้วกระโดด ได้เลย อันนี้ ไอ ตาแดง อันนี้ อย่าโดน อย่าโดนไอ อันนี้นะ ไอเชือก ไอ ใยแมงมุมนะโดนเข้าไปจบเลย โดนเข้าไปโดนจำสแกนนะ ผมบอกให้ ตอนนี้มันจะเป็นแบบจุดแกล้งกันได้เลยนะคะ เอาไปหาแกล้งกันนะฮะ นิสัยไม่ดี มันเป็นแบบ ไม่ดีอ่ะ ส่วนตรงนี้นะฮะ ต้องเก่งฝีมือกันหน่อยนะฮะ ตรงนี้ ใครเล่นบนคอมก็สบายเลย ง่ายนิดเดียวเล่นบนคอมอ่ะ ขึ้น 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 ก็กระโดดไป แล้วปีนบันไดขึ้นไป อันนี้ เดี๋ยวก็รู้เองว่าจะเจออะไร ผมใช้สูตรของผมมาก อันนี้ลงมาก็ต้องใช้ฝีมือออบบี้นะฮะ ถ้าเราตายมันจะมีโฆษณาขายของอะฮะ ใครจะซื้อไม่ซื้อก็แล้วแต่ แต่ผมไม่มี Robux ซื้อ ไม่ได้กระโดดข้ามเลเซอร์แดงมาไอ้นะโดดได้ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะมันเป็นแบบ ส่วนตรงนี้นะฮะ ต้องหา ชะแลงมางัดตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะบอก location ของสแกของชะแลงนะฮะ มันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ หยิบไป แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลย เดินไปชิดกำแพงอะเดินไปชิดในนี้ก็เปิดได้เลย จะเป็นแอนิเมชันนะฮะ อันนี้ขึ้นไป ก็รอ เราต้องมีฝีมือนะฮะ ตรงนี้ต้องใช้ฝีมืออย่างเยอะเลยนะฮะ แทบจะเป็น final boss เลยก็ได้ มันยากมากเลยนะฮะ นอกจากมันจะดันเราแล้วมีไอเศษ ชิ้นส่วนคนนี่มันจะยังแบบมาชนเราอีกนะฮะ ผมมีฝีมือมาก่อนนะครับผมก็เลยเล่นเก่ง อันนี้ไม่ต้องทำอะไรนะกระโดดเข้าไปเลย 3 2 1นี่เราต้องกระโดด เล่น กระโดดไปเรื่อยๆนะฮะ ไปตามทางของเขานะฮะ อันนี้ทางนี้ แล้วกระโดดไปอู้ ต้องมีฝีมือด้วยนะคะตรงนี้ เฮ้ยบต้องฝีมือ เกมนี้ เกมไม่ใช้ฝีมือนะฮะใครไม่ค่อยมีฝีมืออย่าเล่นเลย ในทางออก ปีนขึ้นไป เราจะเจอทางออก ซึ่งตรงนี้มันจะมีไอ้พ่อค้านั่นอ่ะ มันจะไล่ตามเรา วิธีที่ผมแนะนำนะฮะ เดินขอบติดขอบไปอย่างนี้เลย เราจะเจอป้ายตรงนี้นะคำเขียนตรงนี้นะฮะ แล้วกระโดดข้ามไปเลย อันนี้จะเป็นรับ checkpoint โอเค จบแค่นี้นะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย เดี๋ยว วันเสาร์อาทิตย์ผมไม่ลงคลิปนะฮะ โอเค บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย